สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณพ่อเรื่องอะไรครับ
ผมมีเรื่องจะมาร้องทุกข์ครับผม
ครับได้ครับ
พอดีผมเป็น ผู้ปกครองของ
ครับผม
เป็นนักศึกษา
แผนก
แผนกช่างก่อสร้างครับผม
ครับผมครับ
ได้ถูกทำร้ายที่มหาวิทยาลัยครับผม
ครับผม
เรื่องเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็น มี
วันที่
วันที่ 7 ตุลา
ครับ
2568
ครับ
ได้มีพวกเพื่อนๆเขาโทรมาแจ้งว่าน้องทำกิจกรรมแล้วหมดสติ
ครับ
พอผ่านไปสักพักก็มีสายที่โรงพยาบาลจุฬาโทรมาบอกว่าน้องถูกทำร้ายแล้วหัวใจหยุดเต้นไปแล้วได้ทำการกู้ชีพขึ้นมาได้แล้ว
ครับ ครับผม
ครับผม ผมก็เลยอยากมาร้องเรียนพี่คิงให้ ไอ้นี่หน่อยครับผม
ติดตามคดี
ติดตามคดี
ก็กลัวเกรงว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ใช่ครับผม
ครับ ครับเอาอย่างนี้ฮะบ้านเมืองมีคือมีแปลมีกฎหมายผมบอกได้เลยว่าใช้แผ่นกฎหมายเดียวกันครับถ้าใครกระทำความผิดก็ต้องให้ศาลเป็นบทลงโทษครับ พ่อคุณแม่และญาติพี่น้องที่วันนี้มาร้องขอความเป็นธรรมมาผมก็จะได้ประสานไปที่กองบัญชาการสอบสวนกลางกองปราบครับที่พึ่งสุดท้ายของพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
เพราะผมไม่เชื่อว่าจะทำแค่คนเดียวครับผมพี่คิง
อ๋อ ครับประมาณกี่คนนะ
มันน่าจะมีเยอะกว่านั้นครับผมต้อง อยากต้อง
แล้วน้องเนี่ยเลือดออกทางไหนฮะ
มีออกปากออกจมูกครับผม
อ๋อ
แล้วก็สลบด้วยครับผม
สลบด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าจะโดนทำกี่ครั้งครับผม
ครับ
เลยมาร้องเรียนพี่คิงดีกว่า
ครับโอเคครับผม ครับขอบคุณครับ